ยื่นเอกสารค่ะ
เกษียณอายุราชการสามารถยื่นผ่านระบบ e-filing ได้แล้วนะคะ
และระบบ e-filing คืออะไร มาเคลียร์เรื่องนี้ก่อนที่จะแชร์
กับพวกเรา CLEARพร้อมแชร์
สวัสดีครับ พบกับ CLEAR พร้อมแชร์โดยกรมบัญชีกลางครับ คุณผู้ชมครับ คลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับระบบการยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญด้วยตนเองทางอิเล็กทรอนิกส์ Pensions Electronic Filing หรือระบบ eFiling นั่นเองนะครับ ซึ่งระบบนี้นะครับกรมบัญชีกลางได้มีการพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มีสิทธิ์ขอรับบำเหน็จบำนาญรวมทั้งเป็นการลดขั้นตอนในการปฏิบัติงานของส่วนราชการด้วยครับ วันนี้ครับเราจะพาทุกท่านไปเคลียร์เรื่องนี้ให้ถูกต้องและชัดเจน ก่อนที่ทุกท่านจะแชร์ออกไปใน CLEAR พร้อมแชร์ครับ
ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการขอรับและการจ่ายบำเหน็จบำนาญข้าราชการ พ.ศ. 2527 และที่แก้ไขเพิ่มเติมข้อ 6 วรรค 2 กำหนดว่ากรณีที่ข้าราชการพ้นจากราชการเนื่องจากการเกษียณอายุ สามารถยื่นคำขอรับบำเหน็จบำนาญล่วงหน้าได้เป็นระยะเวลา 8 เดือนก่อนครบวันเกษียณอายุค่ะ
ดังนั้นข้าราชการและลูกจ้างประจำที่จะพ้นจากราชการเพราะเกษียณอายุในปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 หรือ 1 ตุลาคม 2564 ยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญล่วงหน้าได้ก่อนวันครบเกษียณอายุ โดยสามารถยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญต่อส่วนราชการต้นสังกัด หรือส่วนราชการที่ปฏิบัติงานก่อนเกษียณอายุราชการ หรือยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญด้วยตนเองทางอิเล็กทรอนิกส์ Pension Electronic Filing หรือระบบ e-filing แทนการยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญทางเอกสาร ซึ่งการยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญล่วงหน้านั้น จะทำให้ข้าราชการและลูกจ้างประจำผู้ที่จะเกษียณอายุราชการได้รับบำเหน็จบำนาญและสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลอย่างต่อเนื่องค่ะ
ระบบ e-filing นะคะยังสามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลเกี่ยวกับสิทธิการได้รับเงินบำเหน็จบำนาญหรือเงินอื่นที่ทางราชการจ่ายให้ด้วยความครบถ้วนชัดเจนรวดเร็วและถูกต้องค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะยังสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลประวัติการเบิกจ่ายเงินบำนาญรายเดือน รายปี พิมพ์หนังสือรับรองภาษีหักณที่จ่ายได้ด้วยตนเองค่ะ
สำหรับคลิปนี้คุณผู้ชมก็ได้เคลียร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกี่ยวกับระบบการยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญด้วยตนเองทางอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบ e-filing นั่นเองครับและขอสรุปให้ชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกรณีที่ข้าราชการและลูกจ้างประจำที่จะพ้นจากราชการเพราะเกษียณอายุสามารถยื่นเรื่องขอรับบำเหน็จบำนาญล่วงหน้าได้ครับและเมื่อยื่นคำขอรับบำเหน็จบำนาญล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับจะเริ่มได้รับบำเหน็จบำนาญหลังจากเกษียณณสิ้นเดือนตุลาคมเป็นต้นไปครับทั้งนี้นะครับผู้มีสิทธิ์ขอรับบำเหน็จบำนาญสามารถเรียนรู้ขั้นตอนการยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญด้วยตนเองผ่านระบบ e-filing ได้ที่เว็บไซต์กรมบัญชีกลางครับ www.cgd.go.th ไปที่เมนูเงินเดือนบำเหน็จบำนาญหัวข้อระบบบำเหน็จบำนาญบำเหน็จค้ำประกันนะครับหรือที่ YouTube กรมบัญชีกลางครับพิมพ์คำค้นหาว่ากรมบัญชีกลางแนะนำการเข้าใช้ระบบ Pensions' Electronic Filing ครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกองบริหารการเบิกจ่ายเงินเดือนค่าจ้างบำเหน็จบำนาญของกรมบัญชีกลางด้วยนะครับและหากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยเกี่ยวกับระบบบำเหน็จบำนาญสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่ call center กรมบัญชีกลาง 02 270 6400 ครับฝากกดติดตามช่อง YouTube Facebook Fanpage ของกรมบัญชีกลางและฝากกดไลค์กดแชร์รายการ CLEAR พร้อมแชร์ด้วยนะครับและยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายที่น่าสนใจครับจากกรมบัญชีกลางคุณผู้ชมสามารถติดตามได้กับคลิปพิเศษแบบนี้ใน CLEAR พร้อมแชร์คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ